วันนี้ขอเสนอภาษาโคราชวันละคำค่ะ เอาคำแรกก่อนเนาะ ขอเสนอคำว่า สีหยืด สีหยืดนี่ก็ถือว่าเป็นคำกริยา เป็นกริยา เป็นอาการ เป็น กริยา คือเหมือนเรารู้สึก เหมือนแบบ กลัว หรือว่า ขยะแขยง หรือแบบเวลาเราเห็นอะไรเรา เราแบบ อุ๊ย หรือว่าเสียวแบบว่าทำอะไรที่แบบว่า อ่า มันตื่นเต้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกเสียวเนี่ย นั่นแหละก็เรียกว่าสีหยืด <laughs> อันนี้ลึกมากเลยโคราชแท้เลยนะคำว่าสีหยืด สีหยืด อุ้ยสีหยืดแท้ๆ เหมือนแบบโอ้ยเสียวแท้ๆอะไรเงี้ย เสียวจังเลย โอ้ยกลัวกลัวจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็อีกคำหนึ่งอะไรนะการ์ตูนคำว่า
เออ
คำว่า
จักไอ จักไอเว้ย
จักไอ จักไอเวย อืมคำว่าจักไอเวย
จักไอเว้ย
จักไอเวยนี่ก็เหมือนกับแบบเป็นคำ เหมือนคล้ายๆ อุทานหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือน ก็ไม่เชิงหรอก มันจะเป็นเหมือนแบบว่า อุ้ย ไม่รู้อะไรนักหนา อะไรกันนักหนาวะ อะไรเงี้ย โอ๊ย ไม่รู้อะไร ประมาณเนี้ย ก็คือมันจะประมาณนี้ โอ๊ย จักไอเว้ย ไม่รู้อะไรนักหนา <laughs> อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง คำหนึ่งคำว่า กระเจิบ <laughs> ลองพูดสิคะ กระเจิบ
กระจึบ
<laughs> คำว่ากระเจิบนะ ถ้าพูดเป็นไทยคำว่ากระเจิบเนี่ย คำว่ากระเจิบ ถ้าสำเนียงโคราชต้องกระเจิบค่ะ คำว่ากระเจิบนี่ก็เป็นกิริยาค่ะ เป็นการย่ำ ย่ำ ย่ำเท้า ย่ำเท้าในที่ที่แฉะแฉะ ที่เป็นแบบ น้ำคลำหรือน้ำสกปรกหรืออะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะใช้คำว่า สมมุติว่าลูก เอ่อ ลูกหลานจะไปเล่นน้ำสกปรกเนี่ยนะคะ คนโคราชก็อย่า อย่าไปกระเจิบ อย่าไปกระเจิบน้ำขี้ซีก น้ำสกปรก น้ำคลำอะไรเงี้ยค่ะ อย่าไปกระเจิบอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็คือเป็นกิริยาการย่ำการ เล่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ภาษาโคราชคำว่า
คือ
เคอะ <laughs> คำว่าเคอะ คำว่าเคอะ ขอเสนอคำว่าเคอะ อันนี้ เคอะเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านะ เอ่อ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนบ้าแหละ แต่เคอะนี่มันจะเหมือนประมาณ ไม่ ไม่ไม่ใช่ก็บ้าเลยแต่เป็นจะเป็นอาการแบบ ติ๊งต้องก็ไม่ใช่ บ้าก็ไม่เชิง หรือไม่ก็แบบว่าปัญญาอ่อนก็ไม่ใช่นะคะคือจะเป็นเอาลูกไม่เอาลูก เป็นอาการ งงง เบลอเบลอ
เออเออ
เออเออนะเออเออนะ
เออเออน่ะ
แบบแบบเออนะคะงัดไม่เอาซิด สงัด
เคอะอีกแหละไอ้งัดน่ะ
อย่ามาเคอะใส่แม่นะ อย่ามากระเจิบตรงนี้นะ Stay เพเดต อืม
หมดเวลาแล้วตอนนี้เขาพูดโคราชกันอยู่
อืม เออพวกโคราชงงกันสิหมาฝรั่ง
อืม
<laughs> แล้วก็คำว่า ดาส่วนมากที่จะได้ยินคนโคราชพูดว่า กินดาไปดา หมายถึงกินด้วยไปด้วยหรือไม่ก็กินเด้ง ไปเด้ง ก็เหมือนแบบไปด้วยนะ กินด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นภาษาพื้นถิ่นจริงๆซึ่งมีเอกลักษณ์มาก ก็ เดี๋ยวฝากฝากคนโคราชใครมีคำคิดคำลึกๆส่ง ฝากพิมพ์มาในคอมเมนต์ดาด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวฉันจะได้มาขยายความให้ให้ให้คนที่อื่นได้ฟังกันว่าเออ แต่ตอนนี้คือนึกไม่ออกว่ามีไอดา
อืม หรือใครมีภาษาอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
เออ
ภาษา บ้าน
เออภาษาบ้านๆเนาะเอามาเสนอหน่อยเออนึกคำว่าไอ้นี่ คำว่า <laughs> คำว่าอะไรตูน ฮะ เวลามันก็หัวเราะแล้วเอามา คำว่าอะไร
ๆเอาก็พูดไปเถอะ ถั่ว
ฮะ
นี่ไง
คำว่าทั่ว
ดูถั่วอืม
ดูทั่วก็เดี๋ยวดูซิ
อืม
ดูทั่วดูทั่วเหอ <laughs> เออแล้วก็มีคำว่า ดอดอนี่